สวัสดีค่ะผลงานของแอดวันนี้รัฐบาลของแอดนะคะ37มีอยู่ใน3ตัวนะคะแต่2ตัวแอดไม่ได้ตัดให้ หนวกหูจังเลยวันนี้นะคะหนวกหู นกน้อยที่อยู่ข้างหลังนะคะประมาณ10กรง อันนี้หนวกหูหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูผลฮานอยของวันที่1นะคะของแอดนะคะ ฮานอยของแอดในวันนี้ฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษ ไม่มานะคะไม่มา ส่วนฮานอยปกตินะคะ858กับ67นะคะ ตรงๆเลยนะคะ58ของแอด5ตรงนี้หลัก10 6ก็หลัก10นะคะ ตรงนี้ก็มานะคะตรงนี้มาตรงๆค่ะแล้วตรงนี้ก็มาหลัก10นะคะส่วนฮานอย VIP 668 6ของแอดก็ยังเดินดีอยู่นะคะ6ของแอดก็ยังเดินดีอยู่นะคะ8668เห็นไหมคะอยู่อย่างนี้แถวของเขานะคะ58ก็อยู่แบบนี้นะคะสังเกตมันจะอยู่เป็นคนละช่องแบบนี้นะคะคนละบรรทัดนะคะ ถ้าเป็น3ตัวเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะจะอยู่ประมาณนี้นะคะถ้าเป็นบางวันเขาก็จะเข้าเป็นแถวอย่างนั้นนะคะส่วนมากตอนนี้ก็คือ2แถวนะคะที่เขาเข้าอยู่2ตัวยังมีบางวันที่เป็น3ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันที่2นะคะ ฮานอยของวันพรุ่งนี้ วันที่2พฤศจิกายนนะคะ ของแอดจะเป็นตัวไหนบ้างนะคะ เราจะมีใครถูกใจ เหมือนที่แอด ทำได้ไหมนะคะสูตรของแอดนะคะ นอยวันที่2เดือน11นะคะ ตัวเด่น ตารางรวยนะคะตารางรวยของวันพรุ่งนี้ ตารางรวยนี้แอดจะเอามาวินให้หนวกหูนิดนึงนะคะหนวกหูนิดนึงไม่ต้องไปฟังเสียงดูตัวเลขดูตัวเลขเป็นหลักนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ9 6 5ตารางรวยนะคะ9 6 5 8 7 4 1 2 3นะคะ นี่คือตารางรวยที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับตัวเด่นของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะ ตัวเด่น ในวันพรุ่งนี้ก็คือ5กับ2นะคะวันพรุ่งนี้นะคะ ตัวเด่นของแอดคือ5กับ2ส่วนชุดที่แอดจะจับให้นะคะ5 4 5 7 5 8 5 9นะคะอีกจุดหนึ่ง2 4 2 5 2 7 2 8แล้วก็มีอีกลองไว้ตัวหนึ่งนะคะลองไว้ตัวหนึ่งวันพรุ่งนี้มีลองตัวหนึ่งนะคะ ลองนี้ก็ไม่ต้องเยอะนะคะลองไม่ต้องเยอะ รองไม่ต้องเยอะนะคะ ก็จะมีรองไว้ตัวหนึ่ง รองที่29นะคะ ให้รองไว้ตัวหนึ่ง สำหรับตัวเด่นของแอดพรุ่งนี้อยู่ตรงนี้นะคะ5กับ2นะคะ5กับ2แอดก็จะจับมา5 4 5 7 5 8เห็นไหมคะแล้วก็มี59ตัวหนึ่งที่เป็นตัวรองของแอดนะคะส่วน2 4 2 5 2 7 2 8นี่นะคะแล้วก็มีรองไว้ตัวหนึ่งคือ29นะคะ อันนี้คือชุดของฮานอย3นอยในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้ จะเดินดีสวยงามไหมนะคะเดินดีสวยงามทุกวันเลยนะคะบางวันก็มาหน่อย1 2หน่อยแต่ตัวเด่นวิ่งรูดของแอด รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครที่ชอบวิ่งรูดนะคะก็เอาไปเป็นข้อมูลได้นะคะ ใช้สำหรับฮานอยพิเศษ ปกติ VIP นะคะ3นอยเลยนะคะเริ่มตั้งแต่นอยแรกแต่เน้นไปที่นอยปกตินะคะเน้นที่นอยปกติได้เลยเพราะส่วนมากของแอดจะเป็นค่อนข้างจะเป็นสูตรของฮานอยปกตินะคะ ส่วนมากจะเป็นสูตรฮานอยปกตินะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ก็มีตามนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ วันไหนหาแอดไม่เจอแอดอยู่ที่เพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะเพจ Facebook ถ้าหาไม่เจอนะคะไปกดติดตามที่นั่นนะคะ ถ้าเป็น YouTube จะลงให้ 3-4 ทุ่มจะลงให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังสวัสดีค่ะ